เดี๋ยวจะออกไปซื้ออาหารทะเลอะไรตกใจ จะไปซื้ออาหารทะเลค่ะพี่สำรินเขาเตรียมเตาเตรียมอะไรไว้จะย่างแล้วนะคะ เขาบอกว่าไม่สะดวกที่จะไปข้างนอกขอกินในบ้านแล้วกัน เดี๋ยวเราจะไปวนดูนะคะ ว่าจะมีร้านขายอาหารทะเลสดอยู่ที่ไหนบ้าง อุ้ย
อ้าว
พ่อใหญ่ไปด้วยใช่ไหมจะไปเลือกด้วยตัวเองเหรอ
เราจะไปเลือกอาหารทะเลด้วยตัวเอง
กลัวลูกเลือกมาไม่ถูกใจเหรอ
เลือกคัดทีละตัวอะ ตอนแรกก็ว่าจะพาไป เขาก็บอกว่ามันยังไม่ครบองค์ประชุม
องค์ประชุมคืออะไร
องค์ประชุม
องค์ประชุมคืออะไรอ่ะพ่อ
มันขาดเยอะ ลูกหลานขาดหลายคน
โอ้โหถ้ามากันหมดเนี่ยเราจะมีตังค์เหรอ
คือเราก็ถ้าไปหลายคนเนี่ยเราก็จะแค่พาไปเล่นน้ำทะเล
แล้วก็กลับ
แล้วก็จะให้ pocket money คนละ100 บาท จะกินอะไรก็ได้ที่เป็นอาหารทะเลบางคนอาจจะได้ปลาหมึกสักไม้หนึ่ง
อือฮะ
บางคนอาจจะได้หอยตัว2ตัวก็แล้วแต่ไปบริหารเอา นะมา10 คนก็ 1,000 โอเคป่ะ
ไม่โอเค
จากบ้านนาบ้านนอกมาเสี่ยงโชคชะตาขายเมดละหอดให้หอดนาเข้ามาหากินดินรอนอยากนอนให้เศร้าอ่อนลาคุณพันรยาก็บนพ่อขับรถออกถนนพี่จาก็โบกให้จอดข้างทาง
แล้วเพิ่นจับเจ้าในข้อหา
อ้าวคุณ
หมึกแดดเดียวใช่ไหมจ๊ะ
หยัง
พ่อกินอะไรดี
แหมชี้นี่ทันทีเลย หอยนางรม
หรือเครื่องซื้อแยก
ชี้ทันทีเลย
คุณตาเขาชอบ
โอ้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 โน่นโน่นโน่นสองกระปุกเลย
แล้วปูม้าต้องนึ่งอ่ะถ้าจะเอาไปเอาไหมเอาสักโลไหมล่ะแต่ต้องนึ่งนะ
ไม่ต้องเอาหรอกปูมา แค่กุ้งก็กินไม่หวัดไม่ไหวแล้วรัชนี กุ้งกับปลาหมึกอ่ะพอแล้วหมดงบแล้วเงินขายข้าวก็ไม่เหลืออะไรเลย
มีอยู่นะเห็นควักแล้วควักแล้ว
ฮะ โอ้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 ขนาดนั้นเลยขนาดนั้น
ควักแล้ว
เฮ้ยบ่แม่นธรรมดาเลยเนี่ยนะ ฮะ อ้าว
อันนี้นี่มาบอกพี่คิดตังค์ที่พ่อ
เอาเงินให้เขาแล้วก็ไปบ้าน เอาเงินให้เขาแล้วก็ไปบ้านเขายังไม่ได้จัดของเขาอยู่คนเดียว
<laughs> อยากจ่ายแล้ว
แม่ค้าเขาอยู่คนเดียว อันนี้3กระปุกอ้าวนี่3กระปุก3 เซต
วัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นใจร้อน รถไฟมาพอดีค่ะ
มาแล้วพ่อรถไฟมาแล้ว รถไฟ สวยนะ โบกี้เขายาวเหมือนกันนะ
วิ่งจากไหนไปไหนครับ
อ๋อสายใต้เลยเหรอ
ไปลงใต้ไปนู้นเลยเหรอสุราษฎร์ธานีอะไรนู้นเลยเหรอเราไม่เคยนั่งรถไฟ ไป
อาจจะไปลงตรงนั้นแล้วก็มีต่อไปอีก
เหรอ
ค่ะ เป็นน้ำจิ้มมะนาวใช่ไหมคะ
ที่นี่เมืองเพชรบุรี น้ำจิ้มต้องเป็นมะนาวครับ
เขามีวัง
วังอะไรฮะ
วังมะนาว
วัง มะนาวเธอรู้หรือเปล่าพี่อยู่ไกลแสนไกล แก๊สก็ไกลสิหมดหน้ารถมีแต่ใบสั่งกระเป๋าละก็บ่มีตังค่าเช่าละก็ยัง
มุมไหนนี่นะสำลินเขาเตรียมเอาไว้แล้ว
ก็ย่างมุมนั่นแหละในครัวนั่นแหละ
ว่า จะนั่งกินในครัว สวนมีบรรยากาศดีเยอะแยะเลย มาย่างในครัวเลยพ่อ
มากเพราะว่า
วันนี้เละมาก
มันเละนะ
เละตุ้มเป๊ะเลยวันนี้โอ้ยตายแล้ว
บ่ได้เพิ่นเด้เพิ่นน่ะ
ดูที่
ได้กินหลายเด้อเพิ่นไงเด้อ
โอ้โหเละจัง อันนี้มันเป็นน้ำจิ้มหอยนะเอ้ยรัชนี
ฝนค่ะ ฝนดีจริงๆเลยนะคะพอแดดร่มลมตกมาวันนี้เราเจอฝนนะคะ เพราะฉะนั้นปิ้งย่างอาหารทะเลของเราก็คงต้องเข้าครัวละค่ะ โอ้ยเนาะบรรยากาศ อากาศไม่ช่างไม่เป็นใจซะเหลือเกินนะคะ เดี๋ยวไปดูซิเขาย่างได้ไหม เห็นว่าเข้าครัวกันนะ โอ้ยดู เฉอะแฉะไปหมดเลย อ้าว เป็นยังไง บรรยากาศไม่ได้เลยเนาะอุตส่าห์จะแบบว่า โอ้ย
ฝนก็ตก
อ้าว พี่เอกินอะไรกินข้าวจี่ไหมพี่เอ
มาลองดูพี่เอทำให้ดูที่เนี่ย
ครับ เอาไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวสายชาร์จหน่อย
เอาไม่บอกอ่ะจะได้ถือมาให้
ครับ
นี่นะ
พี่เอทำให้เนี่ย
เอทำอะไร
เอาหอยแครง ถล่มเลย เอเทลงเลย
ไหนดูซิ
เนี่ย
อันนี้น้ำจิ้มเหรอ อ๋อคือเหมือนกับ คลุกไปเลยยำหอยนางรมเหรอ อ๋ออันนี้สูตรเมืองเพชรมาพี่เอ สูตรเมืองเพชรเหรอ โอ้โห ตาแหวงชอบเลย อย่าฝนไม่เป็นใจจริงนะตา
ไม่กินเลยนะ ทำแล้วไม่กินเลย
ทำแล้วไม่กินกินสิเอกินนี่ อร่อยไหมพ่อ นี่ <laughs> แหม เอาแล้วพี่สำลินนะ เดี๋ยวมา เอาแล้วเดินตากฝนทำไมแล้วนั่นน่ะคนนั้นน่ะ กลัวจะไม่ป่วยหรือยังไงเนี่ย ร่มก็มี
เอ้า ลืมหยิบร่มมาเฉยเลยแล้วเดินตากฝน
เอาเมื่อกี้กลางร่มไปนะได้กล่าว
เอาตอนไปเอาร่มไป ตอนกลับมาทิ้งร่ม โอ้ นี่อย่างรอ
นั่งยิ้มแป้นเลยคุณยาย
อ๋อรอกินข้าวจี่
เอา
ฟันข้าวจี่เต็มเลยป่ะ
แม่ กุ้งแม่กุ้ง
แม่เขาชอบกินข้าวจี่
กินไม่ได้
ไม่กินเหรอกุ้ง
ปั้นเขาจีเพียขึ้นลัดเลยนะ
โอ้ยแม่เขากินไม่เป็นหรอกอาหารทะ
เอา
กินไม่เป็น
เล
อ๋อจะกินกุ้งเอ้ยจะกินข้าวจี
ใช่
นี่ค่ะอาหารทะเลค่ะข้าวจี <laughs> ข้าวจีชุบเกลือค่ะ ข้าวจีชุบเกลืออาหารทะเลของแม่ทองนาคนะคะ
โอ้ไม่มาก เนี่ยอันเนี้ยไม่มีไข่เลย
โอ้โห นี่ข้าวจี่นี่โกลเหรอคะ
โอ้ย
<laughs>
โอ้โหแต่เนี่ยอย่างนี้หอมนะอย่างนี้อร่อย
โอ้ยระวังนะเขม่าเขม่าอย่ากินเยอะ
เขม่าอีกแล้วหมอมาเองอีกแล้ว
หมอมาหมอมาหมอมาหรือหมอมี
หมอมาตลอด
หมอมีนั่นยาอะไรนะ
ใส่ไข่เยอะๆหน่อยลูกมันจะได้อร่อยไข่บางไป
ไฟแรงไปเปล่า
ต้องใส่ไข่
เน่เน่เน่มอบคุณยายฮะ
โอ้ยดำหมดแล้ว
ใส่ไข่เอาเขียใส่ไข่
ไข่มันจืดจังเลยไข่น้อยจังอ่ะ
มันเนี่ยอร่อยถ้าไม่ใส่เสีย
ฮะ
ไหนให้ได้ขอชิมด้วย
บอกว่าใส่เสียนั่น
ใส่เกลือยัง เอาเกลือใส่ด้วย
ไข่ต้องปรุงด้วยไข่ปรุงด้วย
มันจืดไปมันจืดไป
ไม่ใส่เยอะแล้วนะเมื่อกี้
ใส่เกลือเยอะๆหน่อย เอาไปราดราดราด
โอ้ยแล้วอย่างนี้จะไปซื้อกุ้งปลาหมึกทำไมเนี่ย
<laughs> ใช่ใช่ย่างข้าวจี่จบเลยเนี่ยไม่ต้องซื้อหรอกกุ้งปลาหมึกอ่ะ
ไม่ต้องไปเสียเงินโอ้ตาย แล้วสำลินก็อยากกินไงกุ้งอ่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ทำเพื่อสำลินนะคะ
พอแล้วพอแล้วมันจะเละ
ใกล้สุกแล้ว ทำไมย่างน้อยจังกุ้งอ่ะ
มันเหลือที่แค่นี้
เหลือที่ไม่มี
สุกยังอ่ะกุ้ง
มันมีตัวเดียวอ่ะ
อันนี้น้ำจิ้มกุ้งเดี๋ยวมา
นี่เขาให้น้ำจิ้มมาด้วยนะคะ
โอ้ ถูกแล้วไปแล้วนะ
มา เชิญคุณรัชนีมา ดีบ่ละครับพ่อใหญ่แสวง
ดีคือกัน ดีครับดีดี
ดีเนาะ
ดีครับ
ดีครับมวนบ่มวนบ่
พี่น้องมาอยู่น้ำกันดีคือกัน เอาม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 า
อ้าว มาสวัสดีครับ
มาค่ะมาค่ะ
มาเร็วมาเร็วมากินข้าวจี่ย่างกุ้งกันเร็ว สุกแล้วคุณรัชนีโอ้ยร้อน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  พี่เวะมาทานกุ้งก่อนมา
เลยค่ะขอบคุณมากเลยคุณกำภู
อุ้ย
ทีนี้ มาจะให้ยักษ์กงหนึ่งมา
สักคำธนาหา เขาว่าอร่อยจังใช่ไหม
เอากงหนึ่งนะ เนี่ย เอาไหม เอาสิ
กุ้งว่ายน้ำมา
เนื้อมันอร่อยจริง แม่เขากินข้าวจี่เขาก็มีความสุขแล้ว มาเร็ว นี่ทางโน้นก็ได้นี่ก็ได้เอากุ้ง ข้าวเหนียวหมดแล้วเหรอ พี่เดียว ทำข้าวจี่อีกข้าวจี่จะหมดละ เป็นไงพี่สำเร็จได้กินหรือยังอาหารทะเล ได้แล้วนะ ยังตกลงไปชาย
นี่ไปซื้อมาโดยเฉพาะเลยนะ
ตกลงไปชายหาดหรือว่ายังไงดี
อลิน
จ้าน่าจะดีกว่านะ
เนี่ยพ่อเขาทำเพื่อสำรินโดยเฉพาะว่างั้นนะ
เขาเลือกเองนะเนี่ย
ไม่ได้เสียทั้งบาทเลย ก็กำภูซื้อยังไงโอ้โห
เงินเกี่ยวข้าวก็ยังอยู่ครบอีก
มันก็ยังครบอ่ะยังอีกอ่ะตลินว่ายังอีกอ่ะ
แม่ฟ้อนไหนบ้างนะพูดนะพูดนะ เฮ้ย อ้าวอ้าวอ้าว
เอาละ
อ้าวสาวลำวงสาวลำวงเมืองเพชรนะ
โอ้โห
เออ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 